จากสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ขอแนะนำแนวทางหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565 นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักร้อยครั้งที่2บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3บวก1บวก2นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข8 8บวก3 11 11บวก4นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก8 6 7สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน8 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว8 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข9 9บวก8นะคะ17 17บวก9 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1ได้7 7บวก2นะคะได้9จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก618สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ618เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว618เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข3 3บวก7นะคะได้10 10บวก8 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1ได้9 9บวก2ได้11ได้เลขเด่น1จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก919สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ919เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออกมาแล้ว919นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยครั้งที่2เลข2 2บวก1ได้3 3บวก3นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1ได้7 7บวก2นะคะได้9จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก6 4 2สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน6 4 2เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นร้อยบนในงวดนี้ข่าวตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออกมาแล้ว6 4 2นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข5 5บวก4ได้9 9บวก1นะคะได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะท่านผู้ชม0บวก1ก็ได้1 1บวก2นะคะได้3จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก0 1 2จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน0 1 2เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นร้อยบนในงวดนี้ข่าวตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออกมาแล้ว0 1 2นะคะ0 1 2นี้คืองวดประจำวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมาจากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะหลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข7 7บวก4นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชม1บวก1ก็ได้2 2บวก2นะคะได้4จากสำหรับผลออกเรามารอลดกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ